ไหนเอาหนาผมสวยๆเด้อ สวยว่าหนาผมเด้งๆเด้
มันมืดซื่อ
เสร็จได้ลูก ได้แล้ว นี่นะยายแบบนี้นะ นี่แบบนี้ ถ้าไม่ได้ทรงแบบนี้ตอนเขาจะเอาหากไส้มาย่อยอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวเขาห่อยมาไล่ ย่อย เอาดอกนี้นะ ก็คือว่า ก็คือเห็นมันต่างเรียงสิมา
แม่นอันนี้ก็เป็นพุ่มมันว่าถูกต้อง
แล้วต้องไม่ได้รากไทรไม่รู้จะรากไทรที่ไหน ตัวก็เริ่มสมมติต้องไปเอารากไทรที่สวนคุณแล้วก็ไม่ไป อุ้ยสาวสักหน่อย เอาไทยวิดีโอใช่ไหม
เอาบัวว่าไปถ่ายรูปเนาะ เขาเข้าใจผิด
ไม่ ที่น้องควายให้ไปนะลูก อู้น้องควายตอบไปสิ มันยังทำไม่ยากขนาดนั้น
ใบไม้มาสมทบเจ้าค่ะ
ดีจังเลย กำลังต้องการอย่างแรงกล้า
ขามันมาเทียบ
ครูก็มาเลยนะ